ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอไทรงาม ขอเสนอผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายมงคลไพรชมพูนุช ผอ.กศน.อำเภอไทรงาม มอบหมายคณะครูและเจ้าหน้าที่กศน.อำเภอไทรงาม จัดโครงการวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ และโครงการห้องสมุดสำหรับชาวตลาด มีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป มีนิสัยรักการอ่าน รู้จักค้นคว้า และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เห็นความสำคัญของการเข้าห้องสมุด โดยจัดขึ้น ณ ตลาดสดเทศบาลตำบลไทรงาม มีนักศึกษาและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมจำนวน สี่สิบ คน วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอไทรงาม จัดกิจกรรมประกวดโครงงานนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกิจกรรมปัจฉิมนิเทศ ให้กับนักศึกษาที่กำลังจะจบการศึกษาในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลไทรงาม อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอไทรงาม ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ให้กับนักศึกษาสายสามัญ ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยแบ่งสนามสอบออกเป็น เจ็ด สนาม ตามเขตพื้นที่รับผิดชอบของครูกศน.ตำบลทั้ง เจ็ด ตำบล วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอไทรงาม ให้การต้อนรับคณะติดตาม จากสถาบันกศน.ภาคเหนือ ในการติดตามผลการดำเนินงานโครงการขับเคลื่อน การศึกษาตลอดชีวิตโดยอาสาสมัครกศน.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งได้กำหนดให้กศน.อำเภอทุกอำเภอ คัดเลือกพื้นที่ดำเนินงาน และรายงานผลการดำเนินงานให้คณะติดตามทราบ เพื่อนำข้อมูลไปปรับปรุง และพัฒนาแนวทางในการดำเนินงานโครงการต่อไป ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร